ก็ตอบได้เท่าที่ผมตอบได้นะครับ แล้วก็ปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับผม ยกเว้นเรื่องเงิน <laughs> ยกเว้นเรื่องเงินนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ยัง ครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี รัชชานนท์คนขอนแก่นทุกท่านนะครับผม ทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลกก็ว่าได้ครับผม ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องที่เขารับชมคลิปนะครับผม แล้วก็สำหรับพี่น้องที่เขารับชมใหม่นะครับผมก็ขอขอบคุณคือกันนะครับผม แล้วก็ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ช่องรัชชานนท์คนขอนแก่นนะครับผม แล้วก็ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้อยู่เย็นเป็นสุข มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นนะครับผม ให้สมดังปรารถนาบ่ว่าสิเป็นเรื่องการออกการงาน การเงินการค้ำนะครับผม ให้ร่ำรวยเงินทองนะครับ แล้วก็ได้มาปั่นออฟรัชชานนท์ใส่พร้อมนะครับพี่น้อง <laughs> ครับผม สำหรับมื้อนี้หวัดดีครับผม มาจั่งใดย่างอยู่ไสหวัดดีครับผม เดี๋ยวเบิ่งข้างทางนี่พี่น้อง ปลาเขามารอบนี้นี่ เขานี่ออกฮวงออกหมากไปแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องขอขออนุญาตกลับกล้องเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งบรรยากาศแล้วก็แล้วผมก็สิเว้าไปจั่งซี้แหละ ผมก็สิย่างไปจั่งซี้แหละครับ ขออนุญาตนะครับผม สำหรับมื้อนี้มาจั่งใดหวัดดีพี่น้อง โอ้ยก็ด้วยความคิดฮอดคิดถึงล่ะพี่น้องเอ้ย เลิกงานยามมื้อแลงแล้วก็ โอ้ย เบิ่งเขาครับ เลิกงานยามมื้อแลงคิดฮอดพี่น้อง เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องครับผม เป็นจั่งใดอยู่จั่งใดบ่ได้ทักทายแบบนี้บ่ได้เว้ากันหลายคลิปแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็ผมก็ไป cover เพลงนะครับเฮ็ดคลิป cover สี่ห้าเพลงนะครับบ่ว่าสิเป็นอ้ายมันหมอลำ เพลงนกเจ้านะครับผม โอ้ย่างก่อนพี่น้องบ่ฮอดง่าย ให้พี่น้อง โอ้ เขางาม เห็นเขาจั่งซี้แล้วคิดฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย คลิปนั้นผมลงมันยังเขียวๆเลย มันบ่ทันออกฮวง มาบัดนี้ออกฮวงแล้วเบิ่งเขาเขาพู้นน่ะ เขารถดำที่ขนาดบ่ล้ม แต่ว่าหม้องเกี่ยวแล้วก็มีพี่น้องทางหน้าน่ะนี่ครับพี่น้องนี่ครับ ตรงนี้ ตรงนี้เกี่ยวแล้วเรียบร้อย แต่ว่าฝากกันไปนั้นบ่ทันเกี่ยวกำลังออกกำลังเขียวนะครับผม ครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับผมก็สำหรับพี่น้องคนไหนนะครับ ที่ อยากแสดงความคิดเห็นนะครับ ความคิดฮอดคิดถึงกับออฟ รัชชานนท์ก็สามารถแสดงใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าอยากสอบถามว่าการทำงานเกาหลีเป็นจั่งใดเงินเดือนเท่าใดแบบใดมาแบบใดผมก็สามารถตอบได้นะครับ เท่าที่ผมรู้ครับผมบ่ได้ <laughs> ผมก็บ่ได้รู้หยังมากมายดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามีแต่กำลังใจล่ะครับที่มอบให้ทุกท่าน คือผมบอกไปข้างต้นแล้วครับผมสำหรับผู้ใดบ่อยากแสดงตัวก็สามารถทักเข้ามา Facebook ส่วนตัวก็ได้ครับผม Facebook ส่วนตัวก็ชื่อเฟซก็อ้ายฮักเจ้าเด้อนะครับ ยินดีนะครับ ยินดีทุกท่านนะครับบ่ว่าสิเป็นหมู่พวกหรือว่าน้องนุ่งหรือว่าพี่น้องครับว่าง่ายๆพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ผมบอกนะครับก็ตอบได้เท่าที่ผมตอบได้นะครับ แล้วก็ปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับผม ยกเว้นเรื่องเงิน <laughs> ยกเว้นเรื่องเงินนะครับ พี่น้องตอนนี้ยังติดขัดคือกันนะครับ ติดขัดคือกันติดขัดหลายพร้อมนะครับ พี่น้องก็คันเว้าเรื่องคันว่าเรื่องเงินนี่คือบ่ได้นะครับเรื่องเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเรื่องอื่นก็ได้ครับผมเรื่องอื่นได้นะครับเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผม ทางญี่ปุ่นนะครับ ทางมื้อนี้มาเดินออกกำลังกายนะครับผมครับผมก็สุดท้ายแล้วนะครับผมเนาะก็ทางอยู่ข้างหน้านะครับก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะล้ำล้าครับบ่ยังไงคันภาษาหมอลำเขาก็จะล้ำล้าแล้วนะพี่น้องเนาะครับผมและเสียงตบมือดังจนจนผมออฟ รัชชานนท์มาวอนเจ้าดอกเด้อแม่และลูกขอฝากไว้แน่หนุ่มชุมแพเด้อทุกท่านให้ซุ้มเจ้าว่าเอาไหมเอาไหมพี่น้องเอาไหมและลูกขอฝากไว้แน่หนุ่มชุมแพเด้อทุกท่านคนไกลบ้านดอกต่างแดนรักขอเป็นแรงใจให้คนไทยทุกๆบอนสู้ๆเด้อพี่น้อง ได้เงินล้านเงินแสนเมือบ้านเฮาเท่านั้นแล้วแอลแอลละนาจวด จำเนื้อบ่ได้พี่น้อง ขออภัยเด้อครับเสียงอาจจะบ่ดีนะครับผมแต่ว่าหากมีใจรักทางด้านนี้ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจคือเก่านะครับผมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับช่องของผมรัชชานนท์คนขอนแก่นนะครับผม บางเทื่อคลิปหน้ากะจะมีแน่นอนนะครับงานเพลง cover cover เพลงนะครับแต่บ่รู้ว่าจะเป็นเพลงไหนนะครับ แล้วก็การใช้ชีวิตของผมแหละครับผมฝากเป็นกำลังใจครับพี่น้องสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศตอน กลับกันนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ